ไอ้ทั้งน้องเพิ่นได้ซะ
เพิ่นเมื่อจอบแม่ใหญ่เพิ่น
เอาเป็นยังอะนะ
แม่ใหญ่เพิ่นเมื่อย
อืมอ่ะมานั่งก่อน เพิ่นเป็นยังคือว่าเมื่อย
เพิ่นโชว์อะไร
อืมแม่ของเจ้าหันบ่
โดย
อืมบัดนี้น้องก็เลยเมื่อ
เพิ่น โดย
อยู่ในแม่ตู้
โดย
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน กะมาพบมาพ้อกับสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้กะเข้ามาหาน้อง เอมมี่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะกะบ่ได้มาแต่ลนพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดคือได้ยินข่าวข่าวว่าทั้งน้องมีห้องน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะสาวบัวก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นคือเก่าเนาะ อ่ะเป็นจังใดกะเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับทั้งน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ตอนนี้ก็สาวบัวมาหอดเฮือนซานเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาทั้งน้อง เจมี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องอยู่เพื่อนอยู่บ่เนาะ อืม
อยู่
โดยสบายดีเด้อ
เออสบายดี
โดยให้ทั้งน้องเพิ่นได้ซะ
เพิ่นเมื่อจอบแม่ใหญ่เพิ่น
เอาเป็นยังอะนะ
แม่ใหญ่เพิ่นเมื่อย
อืมอ่ะมานั่งก่อน เพิ่นเป็นยังคือว่าเมื่อย
เพิ่นโชว์อะไร
อืมแม่ของเจ้าหันบ่
โดย
อืมบัดนี้น้องก็เลยเมื่อ
เพิ่น โดย
อยู่ในแม่ตู้
โดย
อืมเห็นเจ้ายังบ่ได้เมื่อพูดบ่
ยังบ่ได้เบื่อ
อืม เพิ่นเมื่อนอนพุ่นบ่ทางน้องจิมมี่
ลางเทื่อเพิ่นก็นอนเทื่อเพิ่นก็มา
อืมจำนอนพุ่นกับเจ้านอนผู้เดียว
โดย
อืมได้ยังจะกินมื้อนี่
แกงหน่อไม้
อ่าเก่งยังไม่แต่เช้าแต่ว่านนี่บ่คือเช้านี่
เช้านี้
อืมไปหาให้นะ
หาหาแถวอัน ก็ แถวอันแถวน้องซานะ
อืม
หน่อไม้ไผ่ป่าค่ะเด้
มาเก่งแต่เช้าเด้อ อืมให้คือบ่มีผ้าหมอปิดในฉัน ขี่มอดตกใส่ได้นี่ อืม ผ้าไหมนี่ซ้ำ
โดย
อืม
ฝนตกก็เลยเอาขึ้นมาดังในนี่
อืมก็คือว่าแหละเฮายังบ่มีเฮือนครัวเนาะ
โดย ยังบ่มีเฮือนครัว
อืมเพิ่นกินข้าวตอนเช้าบ่เพิ่นเมื่อหรือว่าเมื่อกินพุด
โดย ลางเทื่อก็กินอยู่พี่เทื่อก็กินนำแม่ตู้เพิ่น
อืม เพิ่นเมื่อย
โดย
เมื่อยเฮ็ดนานะบ่
บ่แม่นว่าเมื่อยเฮ็ดนาอายุเพิ่นหลายแล้วตะกี้เพิ่นโซเพิ่นเป็นโรคเบาหวาน
อื ม
ลางเทื่อมันขึ้นแฮงเพิ่นก็เจ็บเพิ่นก็เมื่อย
บ่ได้ไปหาหมอหาหยังบ่ซะ
พาไปอยู่
อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็เมื่อยนั่งรถไปลางเทื่อก็ซื้อยามากินเอา
อืม คือว่าแหละอายุหลายแล้วเนาะ
โดย
แล้วก็ บ่จักความเฮ็ดคือกันแบบนี้
โดย
เจ้าก็บัดไปก็ไปเนาะไปเจาะเบิ่งแม่อืม
โดย บัดไปก็ไป
มีแต่น้องเจมี่ได้เพิ่นอยู่หั่นเนาะ
โดย
อืม คือว่าเฮ็ดห้องน้ำใหม่แล้วบ่
โดย เฮ็ดแล้ว
อืม ไผเฮ็ดให้นะ
จักพ่อใหญ่ยังน่าลืมชื่อแล้วแหละ
อืมไผไผจะเป็นเอ่อสะพานบุญ
พอพามีแล้วก็สาวนวลแล้วก็ สาวนั่นนะ
ชาบูนบ่
เออเออสาวเวิน
อื ม เฮ็ดได้จักมือแล้วเฮ็ดแล้วได้จักมือแล้ว
ได้ลายมือแล้วได้
หลายมือแล้วเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็คือใช้แล้ว
ใช่แล้ว
<laughs> ดีได้มีห้องน้ำแต่ก่อนเนี่ยจะไปทางไหนแต่ก่อนนะ
ลงป่าผม
โอ้ไปป่า
โดย
อืม ค่ำกลางคืนใครแน่เนาะ
โดย
คักได้จะมีห้องน้ำเลย ตอนนี้ก็คืออยากไล่แต่เฮือนครัวแหล้วเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าฝนตกมาก็โอ้ยเนาะหลังพื้นหลังไผ่อยู่ใน
โดยผัด
คอนคอนคุรุคุกัวใช้กับเบิ่งนอนเลย
โดยกะยันมัน ในกับฟันนี่ งั้นกะแกกับไฟสลาเซลกับฟันนั่นจนควันขึ้นใส่ พอมีซื้อมาให้
อืม แต่ละมื้อกินกับหยังซะจำบ่มีแกงหน่อไม้
โกยแต่กะกินตำมาหอกบักหุงไปจังซะ
อืมมีบ่สัตว์ต้นมังหุง
บ่มีก็ซื้อน้ำเพิ่นนี่ละ
โอ้เฮือนใกล้ๆนี่
โดย
หน่วยเท่าไรเพิ่นขาย
หน่วยสี่ห้าพันเพิ่นขายให้นะ
อืม
บางเทื่อก็อยู่ห้าน
อยู่ห้านเพิ่น
แนวกิน
อื
<laughs> ปิ้งกอกปิ้งไก่ไปจังซั่นแหละก็ห้อยก็ยังไปนั่นละ
ม หอยนี่คือเฮาเก็บเองเนาะ
ก็เองหอยสลีนะ
อืมแบบกลางค่ำกลางคืนได้ซะบ่บ่ได้หาก้านบ่มีอยู่ว่าไผโคม
มี
อืมพุ่นตื่นจักโมงคือว่าหาวนอน
หากระตื่นจะมาดึกเติบ
อืม
นอนคืน
หาก้านบ่
บ่โต่งน้ำกินได้เครื่องกระตุก
อืม
บ่มีรถไปซื้อ
ตรงน้ำกิน
โดย
ใครดอกแบบ น้ำผลก็แบบเฮาบ่จุไผก็ถือว่าบ่หมิ่นก้อนไผเนาะ
โดย
อืม
อาจูไฟมันก็เหม็น
โดยป้าไปเบิ่งห้องน้ำอ่า
โดย
ได้ห้องน้ำใหม่แล้วเนาะ เบิ่งห้องน้ำก่อน โอ้เฮ็ดข้างหลังบ้านพุด ถือว่าใหญ่เติบได้นี่ ดีแล้วบัดนี้ ถือว่ามีห้องหลอกห้องน้ำใกล้ๆเนาะ
โดย
อืมแต่ก่อนก็มีแต่ไปป่าขึ้นทางไหนนะ
โดย ผู้และป่าค่ะ
โอ้ป่าพุด อืม ผลเนี่ยยามแล้งนี่ก็นั่นแหละเนาะแห้งแน่เนาะ
โดย
ยามนี่อยากย่างยากเลย
อย่างยากงาน
อืมหิวน้ำได้มาใส่เนาะ
อยู่น้ำแล้ว อยู่นั่งอยู่
โอ้เฮ็ดแบบนั้นดอกเอาเลย
โดย
ดีใจว่าวันนี้มีห้องน้ำดีใจเนาะโดยโดยอ้าคุณ
ดีใจหั่นแหละ โดย
ใส่เรียบร้อยนี่เนาะ
โดย
อืมยังอีเทิร์นบัดนี้
โดย
ฉันสิเข้าอาบน้ำอาบในอยู่นี่
โดย
แต่ก่อนอาบอยู่ใช่นะ
แต่ก่อนอาบอยู่เดินนะว่า
อาบอยู่เดินเลย
โดย
อืมบัดนี้ก็เข้ามาอาบอยู่ที่พี่บ่
โดย
คักแล้วจ้ะ หาไม้เด้อมาขุดโตะนี่แล้วก็เวลาเฮาอาบน้ำอาบหยังเฮาก็พวดไว้เลยเนาะ
โดย
อืมอันนี้ทางนี้บ่แม่นนาเจ้าบ่
บ่มีทอดแต่สีไห้นี่แล้ว
สิให้ขึ้นไป
โดย
อืมพุ่นเนาะ อยากไล่ก็คืออีหยังบัดนี้
ยังแต่เฮือนครัว
ยังเฮือนครัวเพราะว่ายุ่งยากขึ้นไปจุทึงแล้วเนาะ
โดย
คอนพื้นคอนไฟใส่นะ อ่าเนาะ เอาละ บางทีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเรื่อยๆเนาะ
โดย
อืม หน้านี่ก็ถ้าเฮาจ้างกับเจ้าแบบมาคาดมาไทยให้แล้วเฮา ว่านเอาเองบ่ได้บ่สี่ให้หนึ่งแสนหนึ่งสองแสนเขาบ่มาไทยให้บ่เนาะปีหน้า
ยากนำแต่เงินยากแต่เงินลุงไกสอนจักสิเอามาแต่ไสแสนสองแสนกะ
อืม โดย เพิ่นให้จักโฉบนี่ถ้าป้าให้เพิ่นเฮ็ด
สอง อันเพิ่นเฮ็ดปนกับ ปนกันเลยนาลายไห้เพิ่นให้สองศอกนะ
อืม สิให้ช่องชอบ
อืม
ถ้าว่าเพิ่นเอาให้นะถ้าว่าเฮาจงไว้เนาะปีหน้าจะเถื่อมีเงินมีหยังแบบจ้างกับเจ้ามาคาดมาไถให้แล้วเฮากับบ้านชะไว้จะเถื่อไร
โดย
หลายอยู่ยักเนาะ
มันหักยากนำแต่ลุงไกสอนนี่
<laughs> บ่มีเงินเนาะ
เงินบ่มีตัวนี้แล้วก็แล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืมเนาะ โอ้พุ่น เบิ่งเบิ่งเฮ็ดห้องหลอกห้องน้ำนี่ก็เป็นอันดินเจ้าบ่
โดย
อืม นี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบร่วมกันเบิดเลย
โดย
เฮ็ดหน้าบ้านเบิดนี่เนาะ
เฮ็ดนาหวาน
ถ้าเป็นหน้า หน้าอ่างหน้าท่ามนี่ยังคักเนาะ
แฮ่งคักแล้วคันนาอ่างนาทาม
อืม เพราะว่าเฮาสิได้บ้านแบบงามเด้อันนี้แบบหญ้าขึ้นหลายเนาะก็บ่ติเพิ่นแหละเนาะ
โดย
พุ่นน่ะ หญ้าขึ้นท่วมเข้าเลย
โดย
อืม ตอนเที่ยงน้องเพิ่นก็มาบ่นี่
เพิ่นบ่ได้มาค่ำ
ทั้งน้องอันนั่นเลย
โดย
ลูกสาวยังบ่ได้มาเนาะ
อืมค่ำปึ๊บเพิ่นมา
ต้องคำ อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้มาเทื่อเพิ่นก็นอนพู้น
เจ้านอนผู้เดียว
โดย
บ่ได้ย้านแน่เนาะ
ก็บ่ได้ย้านปานใด
ว่าเฮาเคยชินเคยนอนแน่เนาะ
เออชินแหละ
อืม ดีแล้วจ้ะ
โดย กันแม่ใหญ่เมื่อยนักเพิ่นก็นอนพู้น
เพิ่น อืมอันนี้ก็คือเพิ่นมาเฮ็ดจักมือแหละทางช้างเพิ่นมาเฮ็ด
โอ้หลายมื้อแล้ว โอ้บ่แม่นแปดเก้ามื้อนี้แล้วบ่
อืม โดยโดยดีใจน้ำจ้ะ
โดย
มีห้องนอกห้องน้ำเลย
โดย
ขาดก็คือเรือนครัวแต่อย่างเดียวเนาะ
โดย
อืมเนาะถือว่าใหญ่แล้วนี่ตั้งแต่แล้วมาเข้าไปอาบอยู่ในห้องน้ำอยู่บ่
อาบอยู่ได้
อาบอาบอยู่เนาะ
มีแต่อาบในในนี่แหละ
อืมแต่ก่อนเคยอาบอยู่นอกเนาะ
โดยแต่ก่อนเคยอาบในเดินนั่นแหละ
อืมน้ำหนองชาเพิ่นบ่
บ่แล้วอาบอยู่นอกอยู่ในกอกเลยเลยหิวไปอาบนะฮันแต่เก่า
อื มเอามายืนยืนห่มบ่เย็นมาฮ้อนแหละไปพุ่นก็ได้
เฮากะมั่งนี่ออก
อืม
เฮากะมั่งแบบนี้
ช่วงนี้ปะบ่ได้ไปรับจ้างบ่
บ่
อืมบ่มีกับเจ้าจ้างบ่
บ่บ่มี
อืมแบบทางอื่นทางไกลเฮากับบ่ได้ไปบัดนี้เนาะ
บ่ได้ไป
บ่มีรถ
โดย
อืมมีแต่แถวใกล้ๆนี่ถ้าแถวใกล้ๆนี่บ่เพิ่นบ่จ้างก็คือบ่ได้ไป
โดยแถวใกล้ๆเพิ่นบ่จ้างก็บ่ได้ไปล่ะ
อืม วันเท่าใดนะเพิ่นจ้าง
ข้อยไปโลกาคันจ้างก็วันละแสนแสนปลาย
อืมถ้าดกกะ
ส่วนส่วนหลายมีแต่ข้อยไปโลกา
มัดเท่าใดบัดนี้
แต่อันสามมัดห้าเดี๋ยวนี้
อืมเริ่มปรับแล้วเนาะแต่ก่อนเท่าใดหามัดพันหนึ่งเนาะ
โดย แต่เก่ามัดละพัน
บ่แต่รุ่นแต่ก่อน
เออแต่ก่อนอัน แต่เก่าแต่ก่อนเท่าไรมัดละแต่กิแต่ก่อนอะไรเราก็มัดห้าร้อย
อืม
แล้วก็มัดละพันยังขึ้นมาหลายปีวันนี้แห้งกระเต็กเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลยเด้สามมัดหาเลยเด้บัดนี้
อืม จะหน่อยสิได้มัดเดียวนี่ก็มัดหาพันพุ่นจักบัดนี้เนาะ
โดยโดย
ก็บ่ตีแลเนาะเครื่องคอง
กบตีกันเขาเกกันขึ้น
แม่นเครื่องคองเฮาไปชื่อในตลกตลาดก็แพงขึ้นแพงขึ้น
โดย
หาเงินก็ยุ่งยากในเฮาก็ถ้าผู้ใดจ้างบ่แพงเฮาก็บ่ไปเท่านั้นแหละเนาะอืม
โดยผู้ใดจ้างบ่แพงเฮาก็บ่ไปเฮาโลกะเพื่อสิได้
แม่นลูกหาเฮ็ดแถวนี้บ่ได้มีบ่แถวป่านี่แถวป่าบ่นะ
บ่ ว่าบ่มี
อืมบ่มีเฮ็ดปวกก็บ่มี
โดย เฮ็ดปวกก็บ่มีบ่สู้ได้
เฮ็ดละงูก็บ่มี
โดย
อืมบ่ได้ใส่เฮ็ดใส่หยังบ่จากแกงหน่อไม้
บ่ได้ใช้
บ่ได้ใส่เนาะอืมว่าแวะมาเบิ่งก่อนนะว่าเป็นจังใดได้ห้องน้ำใหม่แล้วว่ะถือว่าคักแล้วเนาะ
โดย
อืมคืนนี้ก็ตรงน้ำกินเอา
โดยคืนก็ต้มน้ำกิน
อืม
เพราะว่าบ่มีรถไปซื้อ
อืมถ้าว่าฝนบ่ตกได้ไปเอาใช้น้ำมากิน
โอ้ยต้มน้ำกอกเลยละกิน
อืมต้มน้ำเอา
โดย
ดีคือกันต้มเนาะ
โดย
อืมแต่ก่อนนี่ต้มอยู่บ่
ต้มแต่ก่อนก็ต้มต้มมาเรื่อยๆคันบ่มีน้ำกินมีแต่ต้มกินนั่นแหละ
อืม ชำชำเอาน้ำก๊อกน้ำไหลก็คือเฮาต้มกินเนาะ
โดย
ถ้าน้ำผลบ่ได้ต้มบ่
บ่ได้ต้มน้ำฝน
อื มตกมาธรรมชาติ
โดยฝนตกลงมาธรรมชาติเด้
<laughs> โดยโดยเนาะอ่ะจังใดก็กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
โดย
ดีอกดีใจน้ำทั้งน้องเพิ่นก็บ่อยู่
โดย
เมื่อเผาเมตุ
โดย
อืม ผู้แล้วมันจำเพิ่นอยากมานอนพี่กับคำผู้ได้เนาะเพิ่นมาเนาะ
โดยคำพู้นแหล้ว
โดยโดยอ่ะจังใดก็กลับก่อนเนาะโดยสบายด
โดยสบายดี
เนาะโดยโดยบ้าเนาะในคักแล้วของน้ำพุ่นถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะอืมพุ่น
ี
<laughs> ก็อย่างห่างอยู่เนาะก็เจ้าบ้านอืมพุ่นเนาะมื้อนี้แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องเจมมี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ทางน้องเพิ่นกับบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะดีอกดีใจนำอ่าน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีห้องน้ำแล้วเนาะก็สิบ่ได้ไปป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็สาบัวกลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะสาบัวก็สิได้อ่ากลับไปซอยอ่าทางเอื้อยเพิ่นลำให้ลำหน้าก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง